และต่อมาหลังจากภัยพิบัติยาฮูอาตรัสกับโมเชและเอลาอาซาบุตรชายอาโรนปุโรหิตว่า จงสำรวจประชากรทั้งหมดของลูกหลานอิสราเอลที่มีอายุตั้งแต่ ยี่สิบ ปีขึ้นไป โดยนับตามวงตระกูลของบิดาของพวกเขาทุกคนที่ออกไปรับราชการทหารในอิสราเอล ดังนั้นโมเชและเอลาอาซาปุโรหิตจึงพูดกับพวกเขาในที่ราบแห่งถิ่น ทุรกันดารของโมอับข้างยาเดนของเยริโฮ จงทำการสำรวจสำมะโนครัวของประชาชนตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป ดังที่ยาฮูอาทรงบัญชาโมเชและบุตรของอิสราเอลที่ออกมาจากแผ่นดินมิสราอิม เรอูเบนบุตรหัวปีของอิสราเอลบุตรของเรอูเบนจากฮานอกตระกูลของชาวฮานอกจากพัลลูตระกูลของชาวพัลลู จากเฮสรอนตระกูลของชาวเฮสรอนจากคามีตระกูลของชาวคามี เหล่านี้เป็นตระกูลของชาวเรอูเบนและผู้ที่ลงทะเบียนของพวกเขามี สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อยสามสิบ และบุตรชายของพัลลูเอลียาบ และบุตรชายของเอลียาบเนมูเอลและดาธานและอาบิรามดาธานและอาบิรามคนเหล่านี้เป็นผู้ที่ถูกเรียกของชุมนุมชนที่ต่อสู้กับโมเชและกับอาโรนในกลุ่มของโคราเมื่อพวกเขาต่อสู้กับยาฮูอา และแผ่นดินเปิดปากของมันและกลืนพวกเขาไปพร้อมกับโคราเมื่อกลุ่มนั้นตายเมื่อไฟเผาผลาญชายสองร้อยห้าสิบคนและพวกเขากลายเป็นหมายสำคัญ แต่บุตรชายของโคราไม่ได้ตาย บุตรชายของชิมโอนตามตระกูลของพวกเขาจากเนมูเอลตระกูลของชาวเนมูเอลไลท์จากยามินตระกูลของชาวยามินไลท์จากยาคินตระกูลของชาวยาคินไลท์ จากเซราตระกูลของชาวสาไฮจากชาอูลตระกูลของชาวชาอูไลท์ เหล่านี้เป็นตระกูลของชาวชิมโอนไลท์ ยี่สิบสองพันสองร้อย บุตรชายของกาดตามตระกูลของพวกเขาจากทอเซนตระกูลของชาวทเซไลท์จากฮักกีตระกูลของชาวฮักไกจากชูนิตระกูลของชาวชาวชุนไน จากออสนีตระกูลของชาวออสนายจากเอรีตระกูลของชาวเอริไต จากอาโรดัตตระกูลของชาวอาโรไดจากอาเรลีตระกูลของชาวอาเรไล เหล่านี้เป็นตระกูลของบุตรชายกาดตามจำนวนที่ลงทะเบียนของพวกเขา สี่หมื่นห้าร้อย บุตรชายของยาฮูดา เออและโอนาน และเออและโอนานตายในแผ่นดินเคนาอัน และบุตรชายของยาฮูดาตามตระกูลของพวกเขาจากเชเอลาตระกูลของชาวเชเอลาไนท์จากเปเรตระกูลของชาวพาไซจากเซราตระกูลของชาวซาไฮ และบุตรชายของเปเรจากเฮสสอนตระกูลของชาวเฮสสอนออนนายจากฮามูตระกูลของชาวฮามูไล เหล่านี้เป็นตระกูลของยาฮูดาตามจำนวนที่ลงทะเบียนของพวกเขา เจ็ดหมื่นหกพันห้าร้อย บุตรชายของยิสสคาตามตระกูลของพวกเขาจากโทลาตระกูลของชาวโทลาไลจากปูวาตระกูลของชาวภูไน จากยาชูบตระกูลของชาวยาชูบไลจากชิมรอนตระกูลของชาวชิมรอนไล เหล่านี้เป็นตระกูลของยิสสคาตามจำนวนที่ลงทะเบียนของพวกเขา หกหมื่นสี่พันสามร้อย บุตรชายของเซบูลุนตามตระกูลของพวกเขาจากเซเรดาตระกูลของชาวซาไดจากเอลอนตระกูลของชาวเอลอนไนจากเยเลเอลตระกูลของชาวเยเลเอลไล เหล่านี้เป็นตระกูลของชาวเซบูลุนไลตามจำนวนที่ลงทะเบียนของพวกเขา หกหมื่นห้าร้อย บุตรชายของโยเซฟตามตระกูลของพวกเขาโดยเมนัชเชและเอฟราอิม บุตรชายของเมนัชเชจากมาคีตระกูลของชาวมาคีไตและมาคีให้กำเนิดกิเลอาจากกิเลอาตระกูลของชาวกิเลอาได เหล่านี้เป็นบุตรชายของกิเลอา จากอเยเซอร์ตระกูลของชาวอีเยเซอร์ไตจากเฮเลกตระกูลของชาวเฮเลกไค ของอัสริเอลครอบครัวของชาวอัสริเอไลของเชเคมครอบครัวของชาวเชเคมไล ของเชมิดาครอบครัวของชาวเชมิดาไลของเฮเฟอร์ครอบครัวของชาวเฮเฟอร์ไต และทอเซโลฮัตบุตรชายของเฮเฟอร์ไม่มีบุตรชายแต่มีบุตรสาวและชื่อของบุตรสาวของทอเซโลฮัตคือมาลาและโนอาโฮกลามิลคาและทินซา เหล่านี้เป็นครอบครัวของเมนาเชและจำนวนที่นับได้ของพวกเขา ห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อย เหล่านี้เป็นบุตรชายของเอฟราอิมตามครอบครัวของพวกเขาของชูเทลาครอบครัวของชาวชูทันไฮของเบเคอร์ครอบครัวของชาวบักไรของทานครอบครัวของชาวทหารไล และเหล่านี้เป็นบุตรชายของชูเทลาของเอรานครอบครัวของชาวเอรานไน เหล่านี้เป็นครอบครัวของบุตรชายของเอฟราอิมตามจำนวนที่นับได้ของพวกเขา สามหมื่นสองพันห้าร้อย เหล่านี้เป็นบุตรชายของโยเซฟตามครอบครัวของพวกเขา บุตรชายของบินยามินตามครอบครัวของพวกเขาของเบลาครอบครัวของชาวเบไลของอัชเบลครอบครัวของชาวอัชเบลของอาฮิราเอ็มครอบครัวของชาวอาฮิราใหม่ ของเชฟูฟามครอบครัวของชาวเชฟูฟาไมของฮูฟามครอบครัวของชาวฮูฟาไม และบุตรชายของเบลาคืออาและนาอามานของอาจครอบครัวของชาวอาไดของนาอามานครอบครัวของชาวนาอาไม เหล่านี้เป็นบุตรชายของบินยามินตามครอบครัวของพวกเขาและจำนวนที่นับได้ของพวกเขา สี่หมื่นห้าพันหกร้อย เหล่านี้เป็นบุตรชายของดานตามครอบครัวของพวกเขาของชูฮัมครอบครัวของชาวชูฮัมเอสเหล่านี้เป็นครอบครัวของดานตามครอบครัวของพวกเขา ครอบครัวทั้งหมดของชาวชูฮัมเอสตามจำนวนที่นับได้ของพวกเขา หกหมื่นสี่พันสี่ร้อย บุตรชายของอาเชอร์ตามครอบครัวของพวกเขาของยิมนาครอบครัวของชาวยิมนาไฮของยิชวีครอบครัวของชาวยิชวีไลของเบรีอาครอบครัวของชาวเบรีไล ของบุตรชายของเบรีอาของเฮเบอร์ครอบครัวของชาวเฮเบอร์ไตของมันคีเอลครอบครัวของชาวมันคีเอไล และชื่อของบุตรสาวของอาเชอร์คือเซรา เหล่านี้เป็นครอบครัวของบุตรชายของอาเชอร์ตามจำนวนที่นับได้ของพวกเขา ห้าหมื่นสามพันสี่ร้อย บุตรชายของนัฟทาลีตามครอบครัวของพวกเขาของยัสเอลครอบครัวของชาวยัสเลของกูนีครอบครัวของชาวกูไน ของเยเซอร์ตระกูลของชาวเยเซอร์และของชิเลมตระกูลของชาวชิเลม เหล่านี้เป็นครอบครัวของนัฟทาลีตามครอบครัวของพวกเขาและจำนวนที่นับได้ของพวกเขา สี่หมื่นห้าพันสี่ร้อย เหล่านี้คือผู้ที่ได้รับการจดทะเบียนของบุตรชายอิสราเอล หกแสนหนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ คน และยาฮูอาตรัสกับโมเชว่า แผ่นดินนี้จะต้องแบ่งให้แก่เหล่านี้เป็นมรดกตามจำนวนของชื่อ แก่ผู้ใหญ่ท่านจงให้มรดกมากและแก่ผู้เล็กท่านจงให้มรดกน้อยแต่ละคน จะได้รับมรดกตามจำนวนผู้ที่ได้รับการจดทะเบียนของตน แต่แผ่นดินจะแบ่งด้วยการจับสลากเขาจะได้รับมรดกตามชื่อของเผ่าพันธุ์บรรพบุรุษของตน ตามการจับสลากมรดกของเขาจะถูกแบ่งระหว่างผู้ใหญ่และผู้เล็ก และเหล่านี้คือผู้ที่ได้รับการจดทะเบียนของเลวีตามครอบครัวของตน จากเกอร์โชนครอบครัวเกอร์โชไนท์จากเคฮัตครอบครัวเคฮัตไลท์จากเมราริครอบครัวเมราไร เหล่านี้คือครอบครัวของเลวีครอบครัวลิบนิตครอบครัวเฮบรอนไนท์ครอบครัวมาไลครอบครัวมูชัยและครอบครัวโคราไฮและเคฮัตให้กำเนิดอัมราม และชื่อของภรรยาอัมรามคือโยเคเบตบุตรสาวของเลวีผู้ที่เกิดแก่เลวี ในมิสราอิม และเธอให้กำเนิดอาโรนและโมเชและมิรยัมน้องสาวของพวกเขาแก่อัมราม และอาโรนให้กำเนิดนาดับและอาบีฮูเอลาอาซาและอิธามา และนาดับและอาบีฮูเสียชีวิตเมื่อพวกเขานำไฟแปลกปลอมมาถวายต่อหน้ายะฮูอา และผู้ที่ได้รับการจดทะเบียนของพวกเขามี สองหมื่นสามพัน คนชายทุกคนตั้งแต่อายุหนึ่งเดือนขึ้นไปเพราะพวกเขาไม่ได้รับการจดทะเบียนในหมู่บุตรชายอิสราเอลคนอื่นๆเพราะไม่มีมรดกให้แก่พวกเขาในหมู่บุตรชายอิสราเอล เหล่านี้คือผู้ที่ได้รับการจดทะเบียนโดยโมเชและเอลาอาซาปุโรหิตผู้ที่จดทะเบียนบุตรชายอิสราเอลในที่ราบแห้งแล้งของโมอับข้างยาเดนของเยริโฮ แต่ในหมู่เหล่านี้ไม่มีชายคนใดจากผู้ที่ได้รับการจดทะเบียนโดยโมเช และอาโรนปุโรหิตเมื่อพวกเขาจดทะเบียนบุตรชายอิสราเอลในถิ่นทุรกันดารของซีนาย เพราะยาฮูอาได้ตรัสเกี่ยวกับพวกเขาว่าพวกเขาจะต้องตายในถิ่นทุรกันดารอย่างแน่นอนและไม่มีชายคนใดเหลืออยู่จากพวกเขายกเว้นคาเล็บบุตรชายของเยฟุนเนและยาฮูชาบุตรชายของนูน